ภาพล่าสุด เจนี่อัลภาชน์คลั่งผอมเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก ทำชาวโซเชียลช็อก ภาพล่าสุด เจนี่อัลภาชน์คลั่งผอมลดลงอีก 15 กิโลเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก เป็นซุปตาลูกหนึ่งที่เป็นไอดอลเรื่องหุ่นของใครหลายๆ คนสำหรับเจนี่อัลภาชน์นะ ป้อมเพชร หากใครที่ได้ติดตามอินสตาแกรมของเจนี่จะเห็นเลยว่าหุ่นของเธอนั้นสวยแป๊บ firm ไร้ไขมันสุดๆ ก่อนหน้านี้เจนี่ได้ออกมาเผยว่าตัวเองกินอาหารนกหมูกระทะก็รู้จักแต่เราเลือกกิน ล่าสุด 21 มีนาคม ในรายการ YouTube ซัว X 7 Grand Opening เจนี่ได้ออกมาเผยว่าน้ำหนักลดลงมา 15 กิโลกรัม ตอนนี้น้ำหนัก 44-45 เอว 22.5 ส่วนเรื่องหน้าทำหมดทุกอย่างเราเป็นคนไม่แต่งหน้าเยอะถ้าเราดูแลและหน้าไม่ดี และเราเป็นคนออกกำลังกายผิวหน้าเราต้องดีไม่งั้นมันจะเหี่ยวตามแรงโน้มถ่วงของโลกเลย แม้จะเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งแล้ว แต่เจนี่อัลภาชน์ณป้อมเพชรก็ไม่ปล่อยให้ตัวเองดูโทรม แต่กลับยิ่งสวยเปรี้ยวขึ้นทุกวันออกกำลังกาย จนหุ่นลีนสุดๆ จนทำเอาหลายคนทักว่าเจ้าตัวผอมเกินไป ล่าสุดเจนี่มาร่วมเดินแฟชั่นโชว์เปิดตัวลิน flagship store ที่ชั้น1เซ็นทรัลลาดพร้าว ที่เจ้าตัวมาในลุค mermaid สาวสุดเซ็กซี่ และได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อเพื่ออัปเดตเรื่องราวชีวิตว่า เรื่องความผอมหลายคนตกใจผอมลงเรื่อยๆ เจนอยากดูแลสุขภาพตัวเองมากกว่าตอนที่เราเป็นวัยรุ่น ด้วยการคุมทุกอย่างออกกำลังกายกินให้ดีกว่าเดิม และดูแลตัวเองให้เยอะกว่าเดิม ปกติเราก็ออกกำลังกายหนักอยู่แล้ว ตอนนี้ก็มากขึ้นเป็นอีกเท่าหนึ่ง และทานอาหารให้น้อยแคลกว่าที่เราไม่ได้ burn ออกไป